ใช้ชีวิตดำรงอยู่แสนลำบาก ถึงเหนื่อยมากยากเพียงไหนจำต้องทน เกิดเป็นคนทนดิ้นรนการทำกิน ยอมละทิ้งบ้านถิ่นฐานหางานทำ เช้ายันค่ำทนขยันฝันเป็นจริง ได้ทุกสิ่งตามประสงค์ผลการงาน เก็บเงินทองไว้ใช้จ่ายเหลือไว้บ้าง ส่งทางบ้านในครอบครัวการเลี้ยงดู เด็กวันนั้นโตวันนี้รู้พระคุณ จะค้ำจุนผู้มีคุณกตัญญู ก็ขอความสุข ในธรรม จงบังเกิดมีแด่ ผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย